ไม่ต้องคิดไม่ต้องคัดผมจัดมาให้แล้วครับมาวันนี้กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งครับกับตุ๋งคอนเนอร์วันอังคารที่ สิบเจ็ด ครับของดีทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมีคู่ไหนบ้างที่น่าเลือกชมและน่าเลือกเชียร์ครับและค่ำคืนที่ผ่านมาครับแนวทางหน้าช่องของผมครับก็มาสามครับหลุดไปสามบวกลบกันแล้วก็ถือว่ายกเย้าเจ้ากันไปครับแต่วันนี้กลับมาทบต้นทบดอกกันใหม่ครับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างไปเลือกลุ้นกันได้เลยครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับขอฝากกดติดตามที่ช่องของตุ๋งคอนเนอร์ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับและก็ขอแสดงความยินดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแนวทางในชมรมนำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องตัวหนักตัวเน้นก็มาตามนัดอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องได้หมานได้หวานกันอีกแล้วครับมื้อนี้ไปลุยกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องจัดไปไปลุ้นกันที่คู่แรกนะครับระหว่างกาลาตาสลายครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสครับสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกว่ากาลาตาสลายครับคมเข้าฝักแล้วครับหลังจากเก็บชัยมาสี่นัดติดต่อกันครับแถมการเล่นในบ้านภูมิคุ้มกันก็ถือว่ามีความเหนียวแน่นเจาะกินได้ยากครับต้องบอกว่าแพ้แค่หนเดียวตลอดทั้งสิบนัดครับซัดไปแล้วถึงเจ็ดครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับอย่างยูเวนตุสครับถึงแม้ว่าชื่อชั้นหรือประสบการณ์ต่างๆก็ถือว่าดูดีไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นครับแต่เกมนอกบ้านครับแพ้มาแล้วสามนัดติดๆครับฉะนั้นแล้วครับผมเชื่อว่าทางฟอร์มทีมเจ้าบ้านครับอย่างกาลาตาสลายวันนี้น่าจะมีมุมได้เปรียบในหลายๆมุมครับไม่ว่าจะเรื่องประสบการณ์แรงดุดันหรือว่าโอกาสในการทำประตูวันนี้หาจังหวะในลูกสวนกลับที่มีเปอร์เซ็นต์น่าลุ้นมากกว่าครับวันนี้ขอเชื่อใจไปที่กาลาตาสลายครับหรือจะอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมขอให้เลือกไปที่สกอร์ขึ้นดอยได้เลยครับไปลุ้นกันเม็ดที่สามเม็ดที่สี่วันนี้มีให้เห็นแน่นอนพ่อแม่พี่น้องและก็ไปลุ้นกันที่คู่ถัดไปเลยครับระหว่างเบนฟิก้าครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับต้องบอกว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านก็ดูเอาการเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนหรือว่าเกมเยือนการที่เก็บชัยชนะสี่นัดติดๆนั่นคือศักยภาพของทีมที่ดูแล้วรู้สึกคุ้มค่าและรู้สึกมั่นใจครับและวันนี้ยังเล่นในบ้านมาตรฐานของทีมก็ถือว่าอุ่นใจได้พอสมควรครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับวันนี้ครับเกมนอกบ้านของเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างมีจุดด้อยมากกว่าครับวันนี้จากกระแสวงในที่ผมได้คัดได้จัดได้เจาะมาบอลมันออกได้หลายหน้าผมเลยตัดสินใจหรือวิเคราะห์เจาะจงไปว่าวันนี้ทางเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าไม่น่าแพ้ในบ้านอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางเจ้าบ้านครับอย่างเบนฟิก้าพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นกันที่คู่ถัดไปเลยครับระหว่างดอร์ทมุนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตาครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มและมาตรฐานก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับเป็นอีกฟอร์มที่คู่คี่สูสีครับกินไม่ลงคายไม่ออกแต่จะบอกว่าวันนี้วัดใจกันในสนามกับเก้าสิบนาทีครับส่วนในเรื่องของศักดิ์ศรีและศักยภาพครับผมยังมองว่าทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับอย่างดอร์ทมุนด์น่าลุ้นมากกว่าจะโฟกัสเรื่องการเล่นในบ้านครับมาตรฐานของทีมก็ถือว่ามีความมั่นอกมั่นใจเสียงเชียร์จะคอยหนุนหลังให้พวกเขาได้เป็นแรงผลักดันกับการที่จะหาโอกาสเจาะ ในเรื่องของฝั่งทีมเยือนครับส่วนในเรื่องของฝั่งทีมเยือนครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีครับแต่วันนี้เป็นเกมนอกบ้านครับต้องบอกว่าดีบ้านใครดีบ้านมันฉะนั้นแล้วขอวัดใจเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับอย่างดอร์ทมุนด์น่าลุ้นในบ้านมากกว่าครับพ่อแม่พี่น้องจัดไปไปลุ้นกันที่คู่ที่สี่เลยครับระหว่างคาร์ดิฟซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิมเบิลดันครับสำหรับคู่นี้ฟอร์มของเจ้าบ้านก็ถือว่ามีจุดแข็งและจุดเดือดเหมือนกันครับไม่ว่าจะเรื่องของฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องและอย่างวันนี้กำลังใจเสียงเชียร์จะคอยหนุนหลังและอีกอย่างหลายๆองค์ประกอบวันนี้ก็ถือว่ามีความโดดเด่นและมีความได้เปรียบในหลายๆมุมครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาฟอร์มยังมีหลุดมีร่วงมีไหลกันไปบ้างครับสามวันดีสี่วันไข้เอาใจยากเสียเหลือเกินดังนั้นครับขอเลือกไปที่เจ้าบ้านครับอย่างคาร์ดิฟซิตี้หรือจะเลือกมองไกลอีกมุมหนึ่งครับขอเลือกสกอร์ขึ้นดอยครับสองช่วงตัวสามเมล็ดวันนี้มีให้เห็นครับจัดไปไปลุ้นกันต่อที่คู่ที่ห้าเลยครับระหว่างลินคอนซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตแฮมตันครับฟอร์มของเจ้าบ้านช่วงนี้ก็ถือว่าดุเด็ดเผ็ดมันเอาเรื่องเหมือนกันครับไม่ว่าจะเรื่องของฟอร์มสไตล์การเล่นที่มีความดุดันเป็นทุนเดิมครับแถมช่วงหลังๆมานี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างดีครับไม่แพ้ใครมาแล้วสิบสี่นัดครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับก็ถือว่ายังมีหลุดมีร่วงมีไหลกันไปบ้างและก็เสียประตูได้ง่ายในทุกๆนัดและวันนี้ครับยังออกนอกบ้านมาเจอกับทีมที่แข็งเหมือนหินเจาะกินได้ยากขนาดนี้ครับฉะนั้นแล้วครับขอจัดไปที่เจ้าบ้านครับอย่างลินคอนซิตี้เล่นดีในบ้านแน่นอนครับพอแม่น้องจัดไปแล้วก็ไปลุ้นกันที่คู่สุดท้ายครับไปที่อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกครับสำหรับคู่สุดท้ายครับให้มองไปที่ฮาริแฟกครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตเฮดครับสำหรับคู่นี้ครับฟอร์มของทางเจ้าบ้านก็อาจจะไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้นครับแต่ยังมีความมั่นอกมั่นใจกับเรื่องของฟอร์มและศักดิ์ศรีศักยภาพครับองค์ประกอบโดยรวมวันนี้ก็ถือว่ายังมีความโดดเด่นและยังมีความมั่นใจครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับโอ้โหถ้าเกิดจะนับจากยี่สิบเกมหลังสุดที่ผ่านมาครับยังสะกดคำว่าชัยชนะยังไม่เจอครับวันนี้ง่ายๆเลยครับจัดไปที่เจ้าบ้านครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนปล่อยให้นอนกอดเสาอยู่นั่นแหละครับไม่ต้องไปคาดหวังเลยครับวันนี้จัดไปที่ฮาลีแฟกครับก็จบกันไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องหลากหลายคู่ที่ผมได้คัดสรรให้เพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์มาได้นะครับหรือง่ายๆครับใต้โปรไฟล์ของผมลองอ่านดูดีๆครับแล้วจะเข้าใจไปเจอกันได้ครับก่อนจากกันเมื่อนี้ครับดูบอลกันอย่างมีความสุขและสนุกสนานไปกับผลงานที่ผมได้คัดจัดสรรไว้ให้น้ำแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องสำบายดีสวัสดีครับมันๆเด้อ